เด้อลูกหลาน มาเอากล้วย มาขอตัดเอากล้วยไปอุกไปบ่มกิน จะได้ทาน ให้ได้กินได้ทาน ให้ลูกหลานมาบอกกล่าว พระแม่ธรณี เนี่ยพระแม่ธรณี แม่ธรณี สามดอก อันนี้เจ้าตี้ พระภูมิเจ้าตี้ เจ้าตี้หนึ่งดอก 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 บอกกล่าว เด้อ ลูกหลานมาขอ นี่พระแม่ธรณี พระแม่ตานี บอกกล่าวพร้อมกัน มาขอตัดเอากล้วย เพื่อไปอุกบ่ม ได้กินได้ทาน ด้วยกัน ลูกหลานขอ แล้วกันเด้อ ป้าคุณลุงก็จะได้กินมอบถวายทานให้ ทานให้พระท่านท่านจะได้สวดบอกกล่าว ให้ได้รับในผลกินผลทาน ตัดให้กินดาดดาดไม่ได้กินนะ ต้องมอบผ่านพระผ่านเจ้านะถึงจะได้กิน สาธุสาธุ ตัดแล้วเด้อ